สวัสดีครับ วันนี้รายการของผมครับ วันนี้ผมมาวัดของพี่แฟน ตรงนี้คือถ้ำ พญานาคนะครับ เขาเข้าไปกันเลย อันนี้คือองค์พญานาคสามหัว
แล้วครูพาอีอึ้งทัวร์เลยพาอีอึ้งทัวร์เลยบอกเลยว่าอีอึ้งที่นี่คืออะไร
นี่เราไปองค์นี้ต่อ
อันนี้คือตระกูลโคตมะครับ เป็นพญานาคที่ใหญ่ที่สุดเลย ตอนนี้ครับเราออกจาก ถ้ำพญานาค
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเราไป ปู่โสมกันนะครับ
ครับ
แต่ปู่โสมต้องถอดรองเท้าด้วยนะ
นี่นะครับเจ้าแม่กวนอิม นี่นะครับ เราอยู่ในถ้ำทางนี้คือองค์ปู่โสมนะครับ
อ่าสอง อ่าแล้ว
นี้เรียกว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์
อ่า อ่ะ อ่ะ
ต่อไป ปู่ชูชก
อันนี้วัดไหนอะคะ
อันนี้ปู่ชูชกอันนี้พญานาคครับ
อันนี้ที่ไหนคะ
ถ้ำพญานาค
อ๋อ
ค่ะสำหรับพิธีถวายลูกแก้วในรอบนี้จะเริ่มขึ้นอีกสี่นาทีนะคะคุณโยมก็เตรียมตัวนะลูกนำลูกแก้วพร้อมพานบายศรีไปที่บ่อน้ำแม่ชีจะนำกล่าวในการถวายลูกแก้วให้อีกสี่นาทีข้างหน้าค่ะ
พญานาคที่เขาลูกแก้วมาวางไว้นะครับ
มาเข้ากล้องเข้าครูเดี๋ยวนะ
นี่เขาเรียกว่าตอนนี้เราจะถวายลูกแก้ว ของพญานาคนะครับ ต่อไปเราเรารอรอแม่ชีเขาบอกนะครับ ว่าเลยมาผมก็ถวายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วคราวนี้
หันหน้าพญานาคเข้าหาตัวเรา
ตอนนี้นะครับเขากำลังถวายแล้วนะครับ
กล่าวตามนะจิตตัง
ตา
อหังวันทา
มา
นาคา
พา
อนันตนาคราชวิสุทธิ
นาอา ทิ
เทวา
วา
ปูเชมิ
นี้
ข้าพเจ้ามีชื่อว่า
ว่าเด็กชายเจริญเจริญ เขากำลังถวายลูก
ขอฝากดวงจิตอันบริสุทธิ์
ขอฝากด้วย
ไว้บนลูกแก้ว
ขอฝาก
มณีนาคราช
อัน
ในถ้ำลอด
อันบริรอด
พระมหาจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดิ
ณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ณบ่อน้ำจาก
กับพญาอนันตนาคราช
กับพญาอนันต์
คุ้มครองโดย
คุ้มครองโดย
สมเด็จองค์ปฐม
สมเด็จองค์พระมหาจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดิ ข้าแต่พญาอนันตนาคราช
ข้าแต่อนาตนะ
ผู้ทรงฤทธิ์
ผู้ทรง
สถิตณที่บูรพา
พา
ขอน้อมกายน้อมใจบูชาท่าน
ยายมาท่าน
ได้โปรดเมตตาประทานพร
ตา อาน
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน
มีความสุขกายสบายใจ
ใจ
ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข
ครอบครัวร่มเย็น
รักใคร่ปองดอง
ดอง
สามัคคีกันตลอดไป
สามัคคีกันตลอดไป
บังเกิดมีโชคลาภ
บังเกิดมี
การเงิน
อืม
การงาน
ทาน
ไม่ติดขัด
อาจไม่
คล่องตัวทุกประการ
คล่องตัวทุกประการ
ให้คำอธิษฐาน
ให้คำอธิษฐานนี้
ของลูกหลานนี้ จงพลันสำเร็จ
เหตุ
อย่างอัศจรรย์ใจ
ไอ
สมกับเป็นลูกหลาน
สมกับเป็นลูกหลาน
พญาอนันตนาคราชด้วยเถิด
เถิด
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
โยมนำลูกแก้วลงในน้ำแล้วเปิดฝาขวดน้ำไว้นะลูกแล้วอธิษฐานจิตนะคะกรวดน้ำ
พระฟุก
คุณเอ๋ยนะลูก โยมที่มีน้ำนั่งลงรอบๆบ่อเลยค่ะเพราะว่าเราต้องเทน้ำลงไปในบ่อลูกแก้วค่อยๆวางนะลูก
มา มาเราเราค่อยๆวางนะครับ นี่ครับฟูกำลังปล่อยนะครับ
คุณโยมเดี๋ยวไม่ฉีด
ดูได้น้ำเป็นแต่ลูกแก้ว
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขมามิหัง
พระวามิหัง
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
ท่านเจ้าข้าเอ๋ย
ท่านเจ้าข้าเอ๋ย
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่สังขาตัง
อยู่สังขาตัง
โลกัมกวิทูล
นี่ท่านจะ
ได้โปรดมารองรับ
รับ
บัดนี้
นี้
ลูกทั้งหลาย
ลูกทั้งหลาย
จะกรวดน้ำ
จะกรวดน้ำ
เพื่ออุทิศบุญกุศล
ผู้ทิศบุญกุศล
ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่มีชีวิตอยู่
ที่มีชีวิตอยู่
และ ล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
ขอนอบน้อมอัญเชิญ
ขอน้อมน้อมอัญเชิญ
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พญายมราช
พญายมราช
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระจุตวาทั้งสี่
ได้โปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยาน
ได้โปรดเสด็จมา และ
อนุโมทนา
มา
รับเอาส่วนบุญ
อัพเอาส่วน
ของลูกหลานนี้
ผ่านนี้
แผ่ไปให้ไพศาล
แผ่ไปให้ไพศาล
หาประมาณไม่ได้
ใช่
ขอให้ถึง
ถึง
ขอให้ส่งถึง
ถึง
ขอให้ไปให้ถึง
ถึง
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ณบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ บัดเดี๋ยวนี้เถิด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกสำหรับท่านที่มาใหม่นะคะรอรอบต่อไปรอบต่อไปไม่มีกรวดน้ำแล้วนะคะคุณโยมไม่ต้องไปนำน้ำมานะคะมีรอบนี้รอบเดียวเท่านั้นคุณโยมตั้งใจเทน้ำลงบ่อลูก
อ่า
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราจาริโยปกาลาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพรหมมาลาจอินทาจโลกปาลาจเทวตา ยามุมิตามนุสสาจมัจจตาเวริกาปิจสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทตุขิปังปะเวทโวมตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปปะหังสุรเพ เจวตังหุปาทานาเชตนังเยสันตานิหินาธรรมายาวานิพานันโตมะมังนัสสันตุสัพพทา เยวายถาชาโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาถวาย
อันดีนะ อันดีนะ เอาไหน
บูชาพระรัตนตรัย
ไอ
ขอบุญกุศลนี้
เอานี้
ถึงบิดามารดา
ดา
ครูบาอาจารย์
จาร
เทวดา
อา
ที่ปกปักรักษา
สา
คุ้มครองดวงชะตา
ตา
ของข้าพเจ้า
เจ้า
ขอให้ถึง
หึง
เจ้ากรรมนายเวร
เวน
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สีทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทาง
ทาง
ขอได้รับผลบุญนี้
นี้
ทั่วหน้ากันเถิดเมื่อรับแล้ว
เถิด เมื่อรับแล้ว
จงเปิดทาง
จงเปิดทางกิน
ทำมาหากิน ให้ข้าพเจ้า
พระเจ้า
เจริญรุ่งเรือง
รุ่งเรือง
มีปัญญา
มีปัญญา
ในการหาทรัพย์
ในการหาทรัพย์
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ร่ำรวยเป็น
ได้สร้างบุญบารมี
มี
มุ่งหน้าสู่ทางทิศใด
ไทย
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่รักใคร่แก่ผู้พบเห็น
อาอาย ไทย เห็น
มีคนคอยอุปถัมภ์
อำ
ค้ำชูช่วยเหลือ
คำชูที่หรือ
ตกทุกข์ได้ยาก
ยาก
ลำบากตามวิบากกรรมขอให้ผ่านพ้น
หาก อัน
ขอให้รอดพ้น
หอน
ขอให้พ้นอด
หด
ขอให้หมดจน
บท
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มาแข็งแรง
ได้สร้างบุญบารมี
มี
ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
หา
ตั้งแต่บัดนี้
นี้
เป็นต้นไปด้วยเถิ
เกิ
ด
ดสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
โยมสำหรับการถวายลูกแก้วในรอบต่อไปนะคะ
นี่องค์พระพิฆเนศ
ถวายลูกแก้วกดน้ำมีรอบนี้รอบเดียวเท่านั้นนะคะ
นี่องค์พญายมนะครับ
ก็ไม่ต้องนำน้ำบาทนะลูกขวดละสิบบาทนำไปดื่มได้เลยติดไม้ติดมือไปด้วยนะลูกเพื่อร่วมสร้างการปฏิบัติธรรมนะคะ
สมเด็จองค์ปฐมองค์ปฐมนะครับ ขอขอขมาพระรัตนตรัยนะครับนี่ นี่คือเสือให้รู้ของจริงของปลอมนะครับนี่มันของที่ทำมาจากปูน
ทางออกป้ายไฟสีเขียวด้านขวามือเป็นประตูทางออกนะลูกเราไม่ออกทางเดิมนะคะเราเข้ามาแล้วลอดถ้ำนะลูกลอดถ้ำนะคะรับทรัพย์กลับบ้านนะอนุโมทนาบุญ
เรามารอดถ้ำกันเลย
จุดที่คุณโยมถามถึงว่ามาขอโชคขอลาภกันตรงไหน ด้านขวามือตรงหลวงพ่อนครสวรรค์นะคะที่มีโอ่งอยู่หนึ่งใบคุณโยมก็ไปอธิษฐานจิตขอเองได้ตามอัธยาศัยนะลูกตามบุญ
เอากลับว่าตรงนี้ก่อน
ของใครของมันนะลูกตาม
สาธุ สาธุ
โชคลาภของใครของ
นี่นะครับ คือ หลวง พระพระที่มีงูอยู่นะครับนี่คือ หลวงพ่อสวง
สำหรับพิธีถวายลูกแก้วจะเริ่มขึ้นอีกสามนาที
นะครับ เลย
เอาอีกเหรอเข้ารอบที่สามเหรอ
เมื่อกี้เราลืมปู่โสม
เราเข้าที่สามรอบไปแล้วเราสนุกสนาน
นี่นะครับ
เอาเข้าแล้ว
องค์ปู่โสมนี่นี่เขาเรียกว่าของถวายนะครับ
ของถวาย ต้องมาได้ก่อนเลยมาไหว้
เราจะมาไหว้ปู่โสมกันเลย องค์ปู่โสมอยู่นี่นะครับเราถวายองค์ปู่โสมขอให้การการค้ากิจการกิจการของข้าพเจ้า เจริญรุ่งเรือง ยศเป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีด้วยเถิด แล้วขอให้ร้านยาของข้าพเจ้า ขายดิบขายดี นะครับอาม่าเอง
เอายากลางวันด้วยไปเถอะ
มาจัดเดี๋ยวไปชมก่อนมาก
เป็น
นี่ มืดมากนะครับ จึ๊บ กดมันมืดอ่ะ ในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้ว